มาอยู่นี่ว่าจ่าดิเด้อเฮ้ มาอยู่นี่ โอ้พยานบ่รู้จะมากับไผนี่
แม่อยู่
อ๋อแม่เกี่ยวข้าวอยู่พุ่น โอ้
ยังนี่
สบายดีบ่ลุงก่อน
ยังนำหลังนั่น
อ๋อนี่นะ เครื่องลูกเอ้ยเครื่องกล้อง
เรื่องป่ามาบ่
แม่นเครื่องผักมาลูกเอ้ยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะกายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เนาะกามื้อนี้ว่าแสนก็เดินทางออกมาหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าคือเดิม ออกมาหาอานนท์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะกะก่อนสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ แวะมาหาลูกชายก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะพอดีว่ามื้อนี้ทางว่าแสนกะ มีทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะอยู่ประเทศ USA พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนไปให้กับทางอานนท์เนาะเป็นเนื่องในโอกาสเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้ทางบ่แสนก็มาใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแนมไปก็เห็นลูกชายอยู่ตอนนี้ก็ไปเปิดกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ข้าวของอยู่ทางแก๊สนี่ก็บ่แม่น <laughs> ข้าวของมาให้อานนท์หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นข้าวของที่ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวที่ตกทุกข์ได้ยากกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้ มาใส่คนรถมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่มื้อเช้านี่ก็ได้เปลี่ยนยางรถใหม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ออกมาสวยแน่มื้อนี้เนาะ โอเคจังไดก็ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้อานนท์ก็มาถ่ายอยู่บนทางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ฮู้ว่าพอมาบ่จัก เพิ่นสิเฮ็ดอยู่บ่พอมาเนาะเดี๋ยว อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะโดยโอเคไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย ทางไปนาบ่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเข้าแล้วล่ะบ่อานนท์นี่เนาะ เจ้า พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาลัดพออยู่พี่บ่นี่เนาะ มาไวแท้ อ้าว สบายดีลูกเออ เธอมาลอยดี มาอยู่นี่ว่าจ่าดิเนาะเฮ้ มาอยู่นี่ โอ้พยานบ่รู้จะมากับไผนี่ ฮะ จะมากับไผเนี่ย สบายดีป่ะลุงเด้อไหม
แม่อยู่
อ๋อแม่เกี่ยวข้าวอยู่พุ่น โอ้สบายดีป่ะลุงเด้อไหมดูไหม
ยังนี่
สบายดีป่ะลุงก่อน
ยังนำหลังนั่น
อ๋อนี่นะ เครื่องลูกเอ้ยเครื่องกล้อง
เรื่องป่ามาบ่
แม่นเครื่องผักมาลูกเอ้ย เครื่องผักมาเบิ่งคนนี้ไม่ให้ ใส่นี่กันเนาะใส่ลงเสื้อนี่ บ่เจ้าบ่เจ้าดูบ่เจ้าก็อย่า
บ่ใจจงเจือนำ
พอใส่ของเสื้อลูก ว่าจะมาหยังอยู่นี่น่ะจะมากับไผนี่น่ะลูก มาถารัดพ่อบ่
น้ำ
ฮะ
ป่า มาป่า มาแต่ป่าป่ะ
บ่เจ้ามากับไผอยู่นี่น่ะ
นุ่มบนนี่
ให้พ่อบอกให้สบายดีป่ะ
จุกมาวันนี้
พ่อบอกให้สบายดีป้าดุ้งก่อนนะ
จะไปรีปลาดุง
เอางามๆหน่อยดูเอางามๆอยู่ฮะเอาใหม่อยู่ นุ่มงามๆเลย
ลูกงามงาม
บ่เห็นนั้น สบายดีป้าดุ้ง
จะไปที่ปลาดุง
จะกินข้าวอะไรลูก
กินเจ้าจับ เก่งไหม
กินข้าวกับแกงหน่อไม้ ปอโต้ไผแกงชูกินเนาะ
แม่
แม่แกงให้ชูกิน แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่ โอ้กินข้าวกับแกงหน่อไม้ แม่เฮ็ดหยังอ่ะเจ้าแม่อยู่ใช่แม่น่ะ
ไปดูปุ่น
แม่เกี่ยวข้าวบ่ลูก
เก็บเจ้า
เกี่ยวข้าว
เที่ยวเจ้า
แต่ฮ้อนแดดเด้นี่เนาะลูกเนาะ ฮ้อนแดดแต่ใส่เสื้อ <laughs> กันหนาวบ่ใส่เสื้อกันหนาวบ่ดิ ใส่ถุงใส่ถุงไว้ ตัว จะมาต้อนพ่ออยู่นี่บ่ลูก
ยังนี่
ไม่มีผมเลย
ไม่มีปุ่มเอาอ้อเด้อ
ไว้บ่มันก็ลมไหมลูกลมพัดลูกใส่เสื้อไว้คือเก่า บ่ใส่ เอาใส่ใช้ฉันน่ะ
ใจดูพี่
ใส่คอพี่ใส่บ่กะ มีหมองหนีบใส่บ่มันมีหมองหนีบแท้นี่แหละ
ไม่เอาแต่
เกี่ยวออกที่เอาอีกที่เลย ใส่งอนนี่ <laughs> เอาอีกที่บ่ ตัว น้องหัวคือไม่ได้กินชาได้ดูกันนี่ ฮะ โอ้ไปหมุนกินชาอยู่ใช่ดิ โอ้ เห็นว่าพอซื้อยังมาน่ะ
ไปดูนี่
ซื้อสิ้นหมูลูกเอ้ย
ชื่อยังนี่
ขนม
ชื่อยังนี่
อันนี้กะสปอนเซอร์
มันเจอไม่ตู้
ไปพุ่นไปให้ไปตู้ไป ไปให้ประตูก็ไปตู้ไป ขึ้นรถมาขึ้นรถอยู่ลูก
มันนักไป
ยังหนักเลย
รถ
เอารถกันนักกันเนี่ย
นั่งดังดัง
นั่งทางหน้าอันนี้นะ
นั่งดังดัง
นั่งทางหลังคือพี่ทางหลังนี่ทางหน้าอันนี้ลูก งัดขึ้นมา
ดังดัง นั่ง นั่งดังดัง
ไป
นั่งดังดัง
นั่งดีๆเด้อเด้อพอไปเด้อ
เอ๊ะ ยุนตก
เอาตกแล้วมันจ่อดู น่ะมันมีเครื่องอ่ะมันนั่งบ่ได้เด้เนาะ ไป จับไปดีเด้อบัดนี้เด้อ พอสิไปเด้อ เอาอัน ให้เครื่องดื่มนี่มันเย็นไปประตูเนาะ
แม่เรียนไหนวัดตื้อ จับหน้าแม่นี่นะ
เอาพอจับกล้องอยู่ลูก พอจับกล้องอยู่ก็จับอะไรเลยเนาะ
ว่าตกไหล
ตกเลยเนาะ ตัว เพิ่นมาเล่นมาต้อนพ่ออยู่บนทางพี่น้องเนาะอยู่ป่าอยู่ดอนพี่ มอนแหลดบ่รู้ให้บ่ได้ถือกันจ้องมาบ่
โอ้คือคุณ
บ่ได้ถือกันจ้องมา
ดูตู้
โธ่ พอบ่ตกบ่ ตกคะนาเด้
จะนาดิน
โอ้ตกคะนาบ่แห้ง อุ้ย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 
ไหวไหวไหว ตัวนั่นจะนาจัด
โอ้โห
จะนาจัดเลยนะ
ไอ้คณะข่าวไปประตูบ้านไหนลูก ไปลงกันไป ลงกันไปลงเอานี่ให้ประตูก่อนไป
อย่าดง
แล้วพออุ้มดู
ไม่
ปึ๊บ ไป ไป
เอาจันเจอนี่
ให้เอาแต่นั้นมาใส่ดู นี่เด้เอาอันนี้พร้อมนี่ อันนี้เย็นนี่ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวได้บ่ถือได้บ่ นักบ่ มาทางพี่แต่ว่ามาทางพี่ มาทางพี่ ให้ทางประตูอยู่ไหน ฮะ ไปทางบ่ใช่ พี่ลูกมาทางพี่พี่ นี่มาทางพี่ ไป มา พอถือว่าตัวนี้มา ถือได้บ่ ตัวนี้บ่
ตัว
ตัวนี้มันหนักเนาะ
นี้มันน้อย
ตัวนี้มันน้อยนู้นถือได้บ่
มันดูได้
<laughs> โอ้ยใส่ไม้แห้งดังที่เก่าไปเลย เนาะเป็นกับว่ากันเกี่ยวเข่าพี่น้องเลย พี่ลุกมาดิลงมาลุกลงมาทางนี้บัดนี้ นี่ไปทางนี้ ไป อ้าวเนาะ <laughs> สวัสดีเด้อ
สบายดี
เนาะประตูมาเกี่ยวเข่าพี่
สบายดีสบาย เกี่ยวเข่าอีกก้อน
เกี่ยวอีกก๊อตบ่ เอาลูกเอาไปให้ประตูไว้บ่นี่
แม่โบตาบายดี
เออสบายดี สบายดีเด้อเด้อลูก เจ้าได้หยังลูกล่ะ ฮะมาเบิ่งก็หา
ได้
ได้ขนม
อู้ได้ขนม
ตา
มาเจ้าได้หลายอย่างแต่มาปั่นแม่กินน้ำในกัว เกี่ยวเขาอีกก๊อดบ่แสนเอ้ย
<laughs>
เออข้าวก็งามแห้งครับเนาะ บัวตัวนี้เปียกไปเลยบ่
ใช้ยัง ฮอดยังหลายบ่
ยังตามให้ที่ให้บัด
แถวลุงพุ่นเกี่ยวบ่แล้วล่ะบ่
ยังอยู่ให้หนึ่งกับงานนั่นเดียวเห็นนะ
ยังอยู่ให้หนึ่งกับอีกงานหนึ่ง
โตสีดานกับเบิด
แต่ว่าให้ฟังแถว
มีให้ใหญ่ให้หนึ่งกับงาน
พุ่นน่ะเกี่ยวได้บ่ได้เนาะ
เออกายหันเบิดแล้วยังเหลือแต่
เจ๊
เดี๋ยวแก้บ่เดี๋ยวผมแก้ให้เบิ่ง
ให้สีดานนะ บัดนี้ตัวนี้ก็ยังเหลือ
จีเออจ้ะ
ตามให้นะตามให้ก็บ่เต็มแล้วก็นี่ก็
บอจีเออ
นี่ให้นี่แล้ว
ให้พอซีออกแล้วเหรอ
ไม่แม่แกล้งนะ
นี่
บอจีเอออะไร
<laughs> สีออกแล้วเนาะ
เออสีออกแล้วแม่
มันแก้บ่ได้ดอก
ไว้
เออโอ้ย
<laughs>
ว้าได้กินนมเนาะมันนี่เนาะ
อันนู้นได้หยังวะ
วงมันอยู่เจ้ะ
มันบ่มีบ่วงลูกอันนี้น่ะ
จับเอาดุด
เออจับเอาโลดอันนี้
สบายดีเชื่อเนาะ <laughs> ว้าบ่แสนก็ซื้อขนมมันอันนี้มาให้ลูกแทนแต่
เอ อ พากันกินข้าวแล้วบ่
กินนะกินแกง
หวานที่ได้นี่ค่ะ
นั่นแกงขวดนมไหม
วาน
แกงหน่อไม้ขั่วหน่อไม้
ผลไม้
เอานี่
เออ อันนั้นเพิ่นก็ว่ากินข้าวกับแกงหน่อไม้เพิ่นว่าเนาะ
เจ้าสิกินอยู่บ่
กินข้าวแกงนมไหม
โดย
<laughs> บ่มีหมู่บ่มื้อนี้เนาะ
มันใจไหมน้ำดัง
บ่มีหมู่เดี๋ยวนี้
นี่นะ
โอ้ไม่นุ่นใส่ไม้น้ำหลังนะ
เพิ่นไป
พอเจ้าออกมาให้แม่แล้วลูก
<laughs>
เอาถุงมือออกเบิ่งแม่สิแก้ให้
หมู่ไปโรงเรียนบ่
อันนุ่นบ่
บ่หมู่เพิ่นน่ะ
หมู่เพิ่นน่ะบ่แม่นไปโรงเรียนหมู่เพิ่นก็ เมื่อพุ่นน่ะเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่นาเขาเจ้าพุ่นเนาะ
อ๋อ
หมู่เพิ่นมีแต่หมู่ผู้ใหญ่ <laughs>
ข้าวเช้าพากันกินแล้วยังข้าวเที่ยงบ่บัด
แม่นยังเหลือแต่ข้าวเที่ยง ตอน
ขนมนี่ก็ซื้อมาแต่ งานลอยกระทงพู้นเนาะไปแกงกระเป๋า
ว่าแสนซื้อมาแต่พุ่นบ่นี่
ซื้อมาแต่บ้านนี่
โอ้พุ่นน่ะเพิ่นแกะเองว่า
กับหูหมูพี่น้องเอ้ยหูมัน มามันลอยไปแล้วบ่เนาะอยู่แต่ก้ารถพู้ <laughs> ได้กิน หูหมูแล้วลอยไปบ่แห้งได้เนาะ
<laughs>
<laughs>
ว่าแสนเอาไว้ตะกร้ารถบ่ เอาลูกอ่ะ
เออตัวเนาะ
เบิ่งหามือแม่เช็คเบิ่งอยู่มือบ่ได้เปื้อนบ่
พอเกียร์บ่แล้วเข้าบัดนี้เนาะ
เออพอเกี่ยวหมดแล้ว
นี่นะ
บ่ได้เปื้อน
อืม อันนั้นก็ตัวเทิงนั่นก็แม่นบ่
จับกัน
ไอ้ตัวนั้นบ่แม่นว่ะมันช่วงนั้นมันเบิดก้าเลยได้ปล่อยให้เขาปล่อยอินดำ
บ่แม่นบ่
เอา
เออ
เออของแต่เฮามีแต่คานี่ลงไปนี้
กินลูก
เอา
ครับของให้ตัวนั้น
กินรถเจ้า
อืม
เอาจะนุ่มนี่
โอ้เจ้าอยากให้พ่อตู้บ่
เดี๋ยวเอานั่นน่ะประตูลูกสปอนเซอร์น่ะ
นี่ได้เอาอันนี้ให้พ่อตู้ลูก
เอาเจ็บอีก
เอาเป๊ปซี่พุ่นน่ะมันยังก็ว่าเป๊ปซี่อย่างเดียวเลยว่าซิ
พวกนี้หัวมีแต่ขี้ดิน
เอา
เอ้าของนนท์นี่ลูก
ของนุ่น
แวงานพ่อขวดหนึ่งกินเนาะแวของพ่อแม่มาน่ะ
ของนนท์บ่ โอ้แบหน้ายาพร้อมบ่
แม่
ขอบใจเด้อ
อืม
โดย
เออ
<laughs> ต่อ
กินข้าวแล้วบ่บ่แสน
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
แน่มีขวดหน่อไม้
ผมมากับแปลงรถเนาะเปลี่ยนยางรถ
เอารถเป็นหยัง
รถตีนซอด <laughs> รถตีนซอดอันนั้นเลย
อ้าว ตีนซอดบ่โอ้ยเหยียบเหล็กกระปูบ่
แม่น แล้วก็เปลี่ยนยางนอกเพราะมันหลอนหมดเลย
เหยียบเล็กตะปูบ่
ยางนอกพร้อมบ่
แม่นอย่าเรียกตะปูลูกเอ้ย
นุ่นติ่มไม่นะ
ว้าย นั่นเอาไปถิ่มไว้บ่
<laughs> นุ่นคือเฮ็ดนักเลงแต่ไปถิ่มไว้ลูก เจ้าไปถิ่มเมียนทางบ่
อ่ะ
ไปกินเมียนตา
โทรมาพี่น้องเอ้ย
ไปดูมา
บอต้าลูกเอ้ย บอต้าโทรมาก็บ่จิต
จะบอกจิต
แม่นบ่จิตเพิ่นถ่ายอยู่นอกผู้ได้นี่
<laughs> แดดได้ลูกแม่อุตส่าห์ก้างให้
ต่อ
กินขนมยังไงเด้
บ่มีต้นไม้เนาะ
แม่น
อยู่ข้างในข้างหน้า
อันนู้นเพิ่นลงมานั่งพุ่นนะว่าแสนเฮ็ดหม่องเพิ่นให้เพิ่นนั่งอยู่
นั่นก็ลงมาเกี่ยวข้าวเลยบัดนี้เนาะจังได้เกี่ยวซอยกันแล้ว3คนเลยบ่
<laughs> ลงมายามมื้อเช้าซื่อดอกตอนบ่ายก็
<laughs>
ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพุ่นเนาะ
แซ่บบ่ลูกขนมน่ะ
แซ่บบ่พอถาม
เอื้อนนุ่นนั่นน่ะ
เฮือนนุ่นนั่นน่ะพุ่นน่ะ
ไหน
เฮือนนุ่นดินพุ่น
เฮือนนุ่นดินบ่อยู่หั่นน่ะ
กันจ้อง
คันจ้องปิวเลย
<laughs> อันจ้องปิว
เฮือนนุ่นแล้วเราก็จังมาดินใหม่ลูก
อ๋อเต้อลมคักแท้นี่เนาะ
ขึ้นไปพุ่นบ่ขึ้นไปเถียงบ่บ่แซนนี่ว่าฮ้อนแดด
อ๋ออันนั้นจะไปให้ลูกน่ะ เราจะไปพุ่นบ่ อ๋อไปพุ่นบ่จะไปจะไปพุ่นจะเนาะ
เออเพิ่นเออไป อืม
<laughs> เออ ไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนั้นมือเก็บแมงมันบ่ลูก ฮะ มีอยู่บ่แมงมันน่ะลูก จักอยู่บ่แมงมันน่ะ บ่จักแมงมันซ้ำบัดนี้ <laughs> โอ้เพิ่นอยากไปอยู่หม้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันห่มเนาะตรงนั้น ข้างในข้างหน้าก็มีแต่มักหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าเต็มเนาะ นักบ่มาพอหิวะ นักบ่
หนักเด้พุ่นน่ะ
แล้วนี่ก็นัก
ไป
<laughs>
บ่แสนคุ้นบ่เสื้อตัวนี้
อ๋อคุณอยู่เนาะ
<laughs> เสื้อบ่แสนเด้นี่เนี่ย
อันนี้ เสื้อว่าแซนเองพี่น้องตอนนี้ใช้บ่ได้แล้วเนาะ
เออบ่แสนใส่บ่ได้เลยเลยเอามาใส่มาเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ยิบเองเลยเสื้อตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย
โดย
ใส่เองยิบเองเนาะ <laughs>
อันนู้นเพิ่นว่าอยากมาห่มบ่เฮือนเพิ่นเพิ่นว่า
แบบบ่ได้ตัดเอาบ่ทางบ่ ตัดเอา เห็นบ่จิตเพิ่นตัดอยู่นะ
โอ้ข้าวหั่นบ่
แม่น
จักเฮามันเสียแล้วเนาะ
เอา
มันติดบ่ไล่แม่น
อ๋อจักเสีย โอ้ฉันบ่
ยังบ่ได้เอาไปซ่อมกับบ่มีอันอีหยังบ่มีตะนางอันเฮาตัดนี่บ่ซิ
ไม่อุ้มนู่นนี่
แม่นดอกเดี๋ยวแม่เอาไว้ห่มให้
ไปอย่าไว้ห่มบ่ไปแล้ว
อึบ ห่มเพิ่นอันนี้
ห่มนุ่นบ่นี่นะนุ่นดินอยู่นี่บ่ดูนี่
นุ่นดินอยู่นี่นะรถของเล่น
อ๋อนั่งไม่ใช่นั่งดูอ่ะนั่งดินอยู่นี่ว่ะ
ไว้
ดินทรายเพิ่นดินอยู่นี่
ซุ่ม พลาด <laughs> พลาด
จะบ้านดินใจ
พลาดดีชาย
เอาหนึ่งมา
มึงแน่หัวมีแต่ขี้ดินทราย
อ๋อได้กินดินทรายเด้อ
ลิ้นแล้วก็เอาหัวไปทั่งกับดินนั่นเด้
โอ้ย
อย่าบายลูกอย่าบายเจ้ากินขนมอยู่
นั่งนั่งอย่างนี้ลูกวันนี้พอมีของขวัญมาให้เจ้าได้มื้อนี้นะ
ยังนะ
พอมีหยังมาให้อ่ะ
เอา
ยังนะ
เอาพอมีของขวัญมาให้เจ้านั่งงามๆได้
มีจนจนยัง
เอาแต่รุ่นแน่เนาะของขวัญยังจ้ะ
<laughs> เบิ่งเนาะหาหม้องนั่งก่อน ถอดก่อน
ถอดเกิบอีกพี่น้องเอ้ย
มาวงนั่ง
<laughs>
เอานั่ง
หาหม้องนั่ง
เอานั่งแล้วมันบ่มีหบเลยลูกน่ะฮอแหล่จ้ำน่ะอ๋อเจ้า
หาหม้องนั่ง โอ้ยโอ้ย
นั่งหันหน้ามาพี่ได้เจ้ากันเนาะ เบิ่ง
เฮ้ย จัดหม้องนั่ง
มันบ่มีห่มพี่น้องเอ้ย
วงนั่งนั่นนั่นนะ
เจ้าก็หันหน้ามาพี่ดู เพิ่นหันหน้าใส่บ่
โอ้โหมันได้กินทรายโอ้ย
ดินขี้ดินทราย โดยบ่แสนมีหยังน้อมาเซอร์ไพรส์มื้อนี้เนาะ
มื้อวันเกิดเพิ่นมื้อนั้นก็นอนหลับปะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
งานบ่ทันอันบ่เห็นปู่กับย่าเมื่อซ้ำ
กำลังเป่าเค้กแล้วก็นอนหลับปะ
อั นอ่ะบาย
ล้างเป่าเค้กแล้วพี่น้องเอ้ยนอนหลับปะเลยเนาะ
ไป แซ่บบ่ขนมพอซื้อมาให้
ก็เนาะมื้อนี้ก็มีทางอัน ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นอยู่ ประเทศ USA เพิ่นแหละเนาะ
โอ้โดย
เพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับทางบ่แสนเนาะ เป็นของขวัญ
บ้านยังนะ บ้านยัง
ฝากเงินมาให้อนุน
บ้านนุ่นไม้นุ่น
แม่นเอาอยู่บ่ลูก
เอาบ่เงิน
บาย
หึ
บายเด้อมือ
บายโดด
อ๋อ
เพิ่นเว้าขนม
นั่งหันหน้ามาเลยลูกว่าจะนั่งกันดังวะ
มามานั่งหันหน้ามาพี่
นั่งกับแม่เด้อ นั่งงามๆหน่อยเด้อ
เอาแดด
นี่ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้อนุนเนาะ140ดอลเนาะ
โอ้โดย
140ดอลพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิ
บายจ้ะ
แต่ว่าก็เอาเงินกีบมาให้เนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อโดย
อนุนว่ามาเอาไหมลูก
อันนู้นเอาไหมลูก
อามา
ให้ได้เอาให้ได้เอา
เฮ็ดได้เอาขนมเข้าปากก่อนลูก
ขนมที่เราถือกินน่ะ
เบิ่งเอามาพี่ก่อนบ่เอาไว้ก่อนบ่ลูกขนมนี่ไว้ถุงก่อนนะ
จะกินหลายเลยขนมเด้อ
พูดนั่งขี้ดินได้
อามา
ให้ได้เอานั่งอยู่แม่ก่อน
พี่ลูก
ดูจ้า
ถูจ้าพ่อแข็งงามๆเด้อ
มาพี่มานั่งงามๆนะแม่พี่ลูกมานั่งงามๆไว้ก่อนสิเอาเงินไว้เดี๋ยวให้พ่อยื่นให้มา
งามๆเด้อแม่เด้อ
<laughs> นั่งอยู่ห่มเลยลูก
เอา เนาะก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะเพิ่นก็
เฮ็ดได้ได
บ่ได้ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ
โดย
จำนวนเงินเพิ่นฝากมา140ดอลเด้อ เอาเป็นเงินกีบมาให้เนาะอนุ
โดย
ดู
นะอนุว่าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนดังเนาะเฮ็ดจังได๋เอาลูก
ทุจ้า
ดูจ้า
นุมือเอาแหละลูก
ดูจ้า
ทุจ้าเงินนุ่นเอาเก็บไว้ไปเข้าโรงเรียน
ให้เสือว่าบ่ได้ลูก
โอ
เดินหนึ่ง
นุ่นใส่เอง
โอ้เงินนุ่นบ่เนาะ
ได้ไปนั่งเรียน
ไว้ไปโรงเรียนบ่
ไว้ไปโรงเรียน โดย
ให้แม่เก็บไว้ลูกเราจะมันเหี่ยเด้อ
นุ่นเกี่ยวข้าวแล้วนุ่นสิไปหาข้าวโรงเรียน
อย่าเจ้าเดียวนุ่นไปนั่งเรียน
โอ้ยไปโรงเรียนแล้ว
<laughs> เว้ายังบ่ท่องอยู่สิไป่ได้บ่
แม่นบ ไปพอดีได้ครู
เอาอันนี้วะ
ไปพอดีได้ครูสิตีแบบนี้นะขี้ดื้อแบบนี้
โดย
ครูตีเลยขี้ดื้อแบบนี้นะ
ย้านบ่ย้านบ่กูตีหึ
ญาติ
บ่ย่านอีก
อยากไปเรียนอยู่บ่เจ้า
จะไปเรียน
อยากไปเรียนนะ
อยากไปเรียน
เนาะ
เว้าเรื่องไปโรงเรียนนี่โอ้ยอยากไปคือหยังแน่ว่าแสนแน่นี่นะ
มีหนังมันเป็นนะ
โอ้ พี่น้องเนาะฮอดแลดแล้วบัดนี้เนาะโอเคอยากจะไรก็ให้กระทั่งแม่นุ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นก่อนเนาะบัดนี้ครับผู้
โอ้มีหยังอีก <laughs> โดย
ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ เพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ว่าแสน
เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะ
โดยเนาะก็เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งครอบครัวเลยเนาะแล้วก็เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะแล้วก็ขอให้เฮ็ดกิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเด้อเนาะสาธุ
โอเคบัดนี้เนาะก็จังใดก็
<laughs> โดยมาเซนเมื่อกินข้าวบ่
ทางบ่แสนเองเนาะโดยเนาะทางบ่แสนเองก็ต้อง กราบขอบคุณทางอัน ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ได้
โดย
ฝากเงินฝากคำมาให้กับทางอานนท์ในเนื่องโอกาสวันเกิดย้อนดังเนาะ
โดย
เอาสบายดีเนาะอานนท์เนาะโอเคนะพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็ได้
โดยสบาย
มอบเงินให้กับทางแม่อานนท์เนาะหรือว่าอานนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ต้องกราบขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะที่ เมตตาหรือว่า ฝากเงินฝากคำมาให้กับทางอานนท์เนาะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ยก็ทางบ่แสนทางแม่อานนท์ก็เนาะ สิได้เก็บไว้ให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไว้เพิ่นไปเข้าโรงเรียนบัดเพิ่นใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาแต่ละเทื่อก็ทางบ่แสนเองก็ได้เก็บไว้เนาะเก็บไว้ให้กับลูกชายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าเพิ่นใหญ่มาก็สิได้เข้าโรงเรียนก็สิมีเงินเป็นส่วนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีอกดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยที่มีทาง FC ทางผู้ใหญ่เนาะที่ว่า ฮักแพง ลูกชายของพ่อแสนเนาะก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแล้วก็เอ็นดูกับลูกชายของพ่อแสนเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะทางพ่อแสนเองก็ขอใช้พรให้กับทางเพิ่นเนาะพ่อแสนก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นแล้วเนาะมีแต่คำอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็งเด้อเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนสิได้ลาพี่และน้องไปก่อนแล้วเนาะเอาไว้พบพ้อกับช่องบ่แสนในมื้อต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเบิดสุผู้สู่คนเนาะก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดี